เอ่อเพราะเหตุว่ามีประเด็นเรื่องการใช้ถ้อยคำ ใน เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็มี ประเด็นหารือร่วมกันกับทางราชบัณฑิตสภา โดยมีท่านนายกราชบัณฑิตสภานะครับ แล้วก็ท่านราชบัณฑิตเช่นอาจารย์กาญจนานาคสกุล
ครับ
แล้วก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องนะฮะ มีท่านอาจารย์บอลศักดิ์ท่านรองนายกรัฐมนตรีรับประเด็นเรื่องนี้มาจากครม.ว่าไปช่วยทำความกระจ่างให้ทีจะได้ไม่ไม่กังวลสงสัยกันในเรื่องการใช้ถ้อยคำ มีท่านอาจารย์วิษณุออนไลน์ มีผมออนไลน์เข้าไป
อาจารย์วิษณุเครืองาม
นั่งคุยกันนะครับวิษณุเครืองามครับผม
ครับผม
ก็นั่งคุยกันหนึ่งก็คือ จะใช้ถ้อยคำใดๆคำใดดี ระหว่างคำว่าพระศพกับพระบรมศพนะครับ ก็อาจจะมีความสับสนในเอกสารต่างๆ แต่เวลานี้เป็นที่ยุติแล้วนะครับว่าใช้คำว่าพระบรมศพ ความเห็นของผมที่อาศัยข้อมูลเดิม ก็คือเทียบกันกับเมื่อครั้งเหตุการณ์ในสมัยรัชกาลที่หก มีงานพระบรมศพ สมเด็จพระศรีพัชรินทรา บรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ซึ่งอยู่ในพระราชสถานะ ไม่ได้ผิดเพี้ยนเลยกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง คือในรัชกาลที่ท่านเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถนั้น ท่านมีพระอิสริยยศเป็นบรมราชินีนาถคือได้เคยสำเร็จราชการแผ่นดินทั้งสองพระองค์ด้วยกันนะครับ ตั้งแต่รัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่เก้า พอมาถึงรัชกาลที่หก และในเหตุการณ์ปัจจุบันนี้คือรัชกาลที่สิบเนี่ยสถิตอยู่ในฐานะที่ทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพราะฉะนั้น ไปดูหมายไปดูเอกสารทั้งหมดในสมัยรัชกาลที่หกนั้น ใช้คำว่าพระบรมศพมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นก็ก็เป็นที่แน่ใจได้ว่าใช้ถ้อยคำว่าพระบรมศพสำหรับงานนี้นะครับนะมีประกาศพระบรมราชโองการให้ถวายพระเศวตฉัตรเก้าชั้นนพปฎลเศวตฉัตรแล้วด้วยนะครับ ผมคิดว่าการใช้พระบรมศพนั้นสิ้นสงสัยแน่นะครับ เพราะเป็นคำสูงสุดไม่มีคำใดจะสูงไปกว่านี้แล้ว